ค่ะ สวัสดีค่ะ มาย ตรีฉัฐ จีนกลับค่ะ ก็วันนี้ เล่น approach ค่อนข้างดีตั้งแต่แมตช์ที่แล้ว Black Mountain ค่ะ แล้วก็ driver ตรงมาก ตรง แบบ 100%เลย ก็เลยมั่นใจขึ้นแมตช์นี้ค่ะ พอแมตช์นี้ขึ้นระยะไม่ได้ไกลมาก หลุมไหนที่ขึ้นเวจก็ ทำให้ได้เบอร์ดี้ง่ายขึ้น แล้วก็หลุมไหนที่ ขึ้นเหล็กยาวเราก็ save เล็งกลางกรีนไว้ก่อนให้มัน เพราะว่าที่นี่ chip rough ยาวอะค่ะ เล่นยากแล้วก็ระเบิดทรายก็ยาก เพราะว่าธงปักเบียดก็เลย save ไว้ก่อน แต่ว่าปรากฏว่าวันนี้พัตต์ดีก็เลยได้ 6 เบอร์ดี้ แล้วก็ได้ 5 เบอร์ดี้ 1 อีเกิล <laughs> ลืมค่ะ ตีลงไปเลยค่ะ ตีตรงมากค่ะ อีเกิล 65 หลาค่ะ แต่ว่าที่นี่กรีนแข็งก็เลยกะว่าตก 60 ก็ตกพอดีตรงธงลงเลยค่ะ ใช่ค่ะ วิ่งอีกนิดหน่อยค่ะ เวท 14 ค่ะ ดีมากจาก Transview <laughs> ค่ะ หยุดมากค่ะ ไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ค่ะ ก็ได้ spin มาเพิ่มขึ้นค่ะ ผู้นำเก่งมากค่ะ น้องเบส ปรินดา แมตช์ที่แล้วตี-8 แมตช์นี้-9 สุดยอดมากค่ะ ก็ต้องชื่นชมค่ะ พรุ่งนี้ก็ดีใจได้ออกกับน้อง จะได้แบบศึกษาเกมเพื่อนๆ ว่าเขาทำไงเขาเล่นดียังไงค่ะ ก็ดีมากเลยค่ะ ตอนแรกได้เล่นแค่แมตช์เดียว Scottish Open แต่ว่าไป Q School Monday ได้ติดที่ 8 ค่ะ ก็เลยได้เข้าไปเล่นแมตช์ เมเจอร์แมตช์ใหญ่ของ LPGA co กับ LET ค่ะ ก็ ทำผลงานไม่ได้พอใจ ตามที่คาดหวังไว้ค่ะ แต่รู้สึกว่ากลับมาแล้ว เรามีเป้าหมายมากขึ้นว่าเราต้องทำอะไร เพราะว่าตอนนี้อายุ 26 แล้วก็ ปีหน้าว่าจะเดินหน้า เล่นทัวร์ LET แล้วก็ LPGA ให้ได้ค่ะ ก็วันสุดท้ายมันแน่นอนค่ะ เพราะว่าโปรไทยตอนนี้คือ หนูว่าเคี่ยวจนข้นมากๆ ทุกคนพร้อมออกต่างประเทศแล้วค่ะ 3 ปีที่แบบว่าเล่นในบ้านทุกคนสกอร์ under มันค่อนข้างเยอะกว่าแต่ก่อนนะคะ 20 คน up หนูว่าทุกคนเล่นดีมาก ก็พยายามโฟกัส ตาม routine ที่เราซ้อมมา ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ทาง Facebook มีไลฟ์สดแล้วนะคะ ก็อยากให้แฟนๆ นักกอล์ฟค่ะ ก็ติดตามที่ได้ทาง Facebook Thai LPGA ค่ะ ก็สนุกแน่นอนค่ะ พรุ่งนี้จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ